สวัสดีสวัสดีครับทุกคนกันเลยนะครับอยู่กับผมต้า จี โอ เอ็ม จี กันนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม ชื่ออะไรไม่รู้นะครับแต่ไม่ได้ผมก็เรียกว่าเกมทำลายล้างโลกแล้วกันนะเพราะมันเป็นเกมทำลายล้างโลกมากครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาลองใช้ อีสเตอร์เอ็ก ต่างๆครับ ลองทำ อีสเตอร์เอ็ก ที่ผมพอไปเรียนรู้จากช่องต่างๆมา อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าครับ อีสเตอร์เอ็ก แรกที่ผมคิดว่าน่าจะพอทำง่ายที่สุดนะครับ ก็น่าจะต้องเป็น อีสเตอร์เอ็ก จรวดนะครับ แต่ขอเอาอันนี้ออกก่อนครับ อ่า อีสเตอร์เอ็ก จรวดนะครับ ก็ ใช้หกสิบ หกสิบหกอันนะครับ อ่ะ และยิงไปครับ ก็จะเป็นจรวดนะ และให้เรากดตรงนี้ กดที่ทางขวามุม แล้วจากนั้นก็จะได้เป็นจรวดอย่างนี้นะครับ หลายๆช่องเขาก็น่าจะทำนะครับ ก็เป็นมุมมองที่สวยดีนะครับ ก็ลองมาโหลดดูแล้วก็เล่นได้ครับ โหสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ตามเขาเลยครับ พอพุ่งชนอะไรปุ๊บ มันก็จะอ่ะ What? เมื่อกี้ผมเล่นมายากลให้ท่านผู้ชมดูเลย เอ้า โลกหายไปไหนอะ เอ้า <laughs> โลกหายครับท่านผู้ชม เอ้า เดี๋ยวอย่าบอกนะผมหลุดไปในโลก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่บั๊กนะครับอันนี้เป็นบั๊กนะครับ เดี๋ยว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  เออ เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ครับ <coughs> อ่ะ อีเตอร์อย่างที่สองครับ อย่างที่ผมน่าจะพอไปเดาไปดูมา ก็น่าจะต้องเป็น อีสเตอร์เอ็ก ทำให้โลกแบนนะสิ ซึ่งไอ อีสเตอร์เอ็ก ทำให้โลกแบนเนี่ย มันก็น่าจะแบบว่าโคตรเลยแหละ ไม่ได้โคตรอะไรหรอกนะครับ โคตรแหลกเลย เพราะมันใช้เลเซอร์ไง ผมก็ลองไปทำดูแล้วก็ทำได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูหลังจากที่ เออผมขอปฏิกรรมเครื่องให้เสร็จก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัดก่อน เอาล่ะนะครับ หลังจากที่เราทำโลกให้มันแบนได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะแบนมากพอนะครับ เมื่อกี้นะครับ ปิดเครื่องอยู่หนึ่งรอบเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า อีสเตอร์เอ็ก นี้จะทำได้หรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยท่านผู้ชมครับ นี่มันทำได้ด้วยจริงๆนะครับ นี่ครับ เป็นรอยโบ๋เลยนะ โลกแบนนะครับท่านผู้ชม โอ้ยโลกอย่างแบนเลย มานะครับ โลกแบนมากเลยนะครับ แล้วไม่มีดวงอาทิตย์ด้วยนะประเด็น เฮ้ย เอ้า ดวงอาทิตย์หายครับ เออ ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่ะ มันจะ reset ได้ปะ ดูก่อน อ่า reset ได้นะครับท่านผู้ชม อย่างนี้ก็สนุกสนานกันเลย โอ้ อ๋อเมื่อกี้ติดเหลืองนิดหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อกี้อะไรท่านผู้ชมครับเมื่อกี้กรอไปได้เลยนะครับอย่ามาจดจำเหอะมันเป็นโฆษณานะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละเรามาทำการแข่งขันกันหน่อยดีกว่าครับ อ่านะครับ อ่ะนี่คือการแข่งขัน ปาลูกบอลลิ่งระดับโลก ใครหรือผู้ใดที่ปาลูกบอลลิ่งได้ไกลที่สุด คนนั้นคือผู้ชนะ คนแรกนายเอเขาได้ปาลูกบอลลิ่งไปแล้ว ว้าวฉันอยากรู้จริงๆเลยมันจะไกลได้แค่ไหนลูกบอลลิ่งของเขาได้พุ่งชนไปแล้วครับด้วยความเร็วสูงอ้าวก็ได้แค่นี้เองนะครับอืมได้แค่นี้แหละ อ่ะ นะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้าแข่งครับมาคนต่อไปกันเลยดีกว่าคนต่อไปคุณสีน้ำเงินครับเล็งระยะให้ดีและ เคว้งไปครับโอ้โหเคว้งไปอ๋อเคว้งไปแค่ลูกเดียวนะครับ เอาละครับอุ้ยตอนนี้ครับของคุณน้ำเงินนะครับ เออหรือชื่ออะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ครับเมื่อกี้นะ นะครับโหยก็ถือว่าทำได้ไกลกว่าใครเลยนะ ทำได้ไกลกว่านายเอครับนายเขียวบอกไม่ยอมครับปาไปด้วยด้วยความโกรธแค้นนะครับดูกันจะไกลกว่านายบีนายเขียวไอ้นายบีไอ้ โอ้ พูดลิ้นพันครับ อุ้ยไกลกว่านะครับ ต่อไปครับนายเหลืองครับบอกแค่นี้กระจอกกระจอกนะครับอ่ะปาไปอีกหนึ่งลูกบอลลิ่งนะครับลูกบอลลิ่งได้พุ่งชนเข้ามาทางโลกแล้วนะครับโอ้ยไกลสุดแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห เป็นเป็นเศษซากปากกาอุกกาบาต โอ้ตอนนี้นี่มันโลกอะไรกันครับเนี่ย เขาแบบว่า มันเหมือนเหมือนจะเหมือนจะกินอะไรสักอย่าง เฮ้ยมองจากตาประมาณนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเหมือนว่าเหมือนคนแบบหยิบออกมาเหมือนชีสบอลนะครับใช่เหมือนชีสบอลว่ะ <laughs> ตก เดี๋ยวมันมันยังไม่เหมือนว่าไม่ครับ เอ้ยน้องๆจะประมาณนี้ <laughs> ชีสบอลครับชีสบอลมันคือชีสบอลนะ โอ้พูดถึงแล้ว อ่าเราลองไปบินท่องโลกกันหน่อยดีกว่าโลกแบนครับ ปิ้ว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  สวัสดีชาวโลก เดี๋ยวผมจะพาชมความอลังการของชีสของ ชีสของชีสบอลนะครับมียืดอย่างดีครับ ว้าว จะแดกโลกเลย นี่ครับอืม ว้าว ภูมิประทับใจในการเออ ไม่เป็นไรเอาคันใหม่ก็ได้ เราจะไปสำรวจโลกชีสบอลกันนะครับ นี่โลกยางยืด โลกที่แบบว่าชีสยืดลาวายืดออกมานะครับ ทุย นี่โลกเราเอง เออ พอดีขับไม่ค่อยจะแม่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีตเตอร์เอ็กต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อีตเตอร์เอ๊กต่อไปครับ เป็นอีตเตอร์เอ๊กที่ผมคิดว่านะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วครับ เป็นอีตเตอร์เอ๊กที่ครับ เราจะ ทางฝั่งของอเมริกาครับจะมีจรวดที่จะสามารถยิงต่อต้าน ยิงต่อต้านแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ยิงต่อต้าน ยู เอฟ โอ ได้นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ไหน ครับ ฝั่งฝั่งไม่รู้เหมือนกันครับ แถวๆตรงนี้น่าจะใช่ตรงนี้นะครับ มันเห็นเห็นอีเตอร์เอบอกว่ายิงต่อต้าน ยู เอฟ โอ ได้ดูก่อนใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ฝั่งนี้ยิงต่อต้านไม่ได้ครับ ฝั่งไหนวะ ตรงนี้ปะ น่าจะตรงนี้ครับ ดูใช่ปะนี่ครับเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้คุณเห็นจรวดเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งทีครับ โอ้อะไร โฆษณาเยอะเหลือเกินนะครับดูอีกทีนะ ดูดีๆนะครับ นะครับเมื่อกี้เห็นเปล่า ผมเชื่อว่าไม่เห็นครับ กดกด นะครับคอยดูตรงนี้ให้ดีนะสังเกตตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ดูให้ดีนะ เนี่ยทางฝั่งของอเมริกาเห็นไหมเห็นไหมนั่นนะครับ ยิงมาครับ ถ้าถ้าไม่เห็นก็ย้อนกลับไปดูเอาเองนะครับโอ้ยทางฝั่งอเมริกา มันห้าวจริงๆนะครับโอ้ยเรียกได้ว่ามีจรวดต่อต้านเอเลี่ยนด้วยนะครับ อ่า เนี่ย อะไรครับ มันคืออะไร ไม่มี เอาเอามองอาร์ตครับ อ่า ก็จบกันไปแล้วสำหรับอีสเตอร์เอ็กนี้ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืม กดไลค์แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ เพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับอีเตอร์นะครับ ครั้งหน้าถ้าสมมติว่ามีอะไรสนุกสนุกเจ๋งๆนะครับ ผมก็จะลองไปหาเกมนั้นๆมารีวิวให้ดูนะครับ เพราะนี่คือหนึ่งในอีเตอร์เอครับ ต่อไปก็น่าจะมีแบบนี้มาอีกเยอะๆเลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย